สิพอมีผู้ใดมาใส่ชีวิตนำได้บ่แบบนี้เนาะคือสิ <laughs> คือสิใส่บ่ได้เพราะว่าลำบากเนาะลำบากยอมรับเลย สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับนุ่นคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้กะ บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้อง แต่ว่าน้ำอยู่เฮือนบ่ออกเนาะก็เลยว่าสิพาพี่น้องหัน อ่าไปสำรวจกวดกาเนาะ <laughs> ว่ามันเป็นจั่งใดอยู่ห้วยน้ำใหญ่บ่เนาะเพราะว่าน้ำบ่ออกแล้วจึงไปห้วยบัดนี้สิไปซอกว่าเอ่อสิไปเบิ่ง <laughs> สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า หลังจากที่ฝนตกหลายมื้อเนาะติดต่อกันน้ำใหญ่บ่หรือว่าเป็นแนวใดเนาะเพราะว่าน้ำอยู่เฮือนก็บ่ออกได้ อ่าตั้งแต่มื้อวานมื้อวานตอนหัวแลงเนาะจนฮอดมื้อนี้ก็ถือว่าบ่มีน้ำใช้อยู่เฮือนก็เลยแบบ เก็บเครื่องเก็บของสิพาพี่น้องไปอาบน้ำอาบในอยู่อ่าอยู่ห้วยน้ำพุ่นโลดซักเครื่องเนาะเครื่องของเราก็เต็มเป็นคุหนึ่งพุ่นแหละพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องหันย่างไปอาบน้ำเนาะทางไปเบิ่งเส้นทางบ่อนที่เราจะไปอาบน้ำว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องนี่ประมาณนี้เลย นี่ มันก็จะแบบ ถึงว่าเราจะไปห้วยนะมันก็จะมีอันเฮือนแบบนี้แหละเลียนจนฮอดอยู่ห้วยพุ่นแต่ว่ามันก็ ค่อนข้างแบบว่าติดป่าเนาะพี่น้องนี่เฮือนแบบนี้เลยเนาะ เนาะนุ่นก็ย่างมานี่บางคนว่าโอ้ยไปอาบน้ำห้วยเป็นหยังอ่ามันมันค่อนข้างแบบว่ามันเป็นป่าเนาะบ่ย้านบ่เนาะ ก็บ่ย้านได้พี่น้องเพราะว่าตามแถบนี้มันก็จะมีเฮือนแบบนี้เนาะมาเห็นเห็นอยู่ว่ามันมันตึบอยู่แต่แต่ว่าก็ยังมีเฮือนคนอยู่เนาะนี่แบบนี้เนาะเป็นเล้าข้าวเป็นหยังหั้นนะ อยู่ติดๆแบบนี้เลย เนาะแล้วก็อีกอย่างก็เป็นนั่นเส้นทางที่แบบว่าเพิ่นไปอ่าทำมาหากินเนาะไปฮั้วไปสวนไปไร่ไปนาแหละเพิ่นก็จะกลับมาเส้นทางนี้เลยแล้วก็นุ่นก็เลยแบบว่ามื้อนี้อ๊ะพี่น้องน่าจะคิดฮอดน้ำห้วยแด่แล้วก็ลองลองพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งน้ำห้วยเพราะว่าก็ใกล้ๆเฮาสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวอันหยังแล้วเรา เฮาก็บ่ได้มาโดนหั้นน่ะก็โดนเติบได้ตั้งแต่ เดือนก่อนพู้นแล้วเนาะ เนาะมื้อนี้ก็นุ่นก็ได้มาอาบน้ำคนเดียวเนาะปกติมาก็จะมีเด็กๆมานำเนาะน้องแก้วน้องเดือน แต่ว่าอ่าน้องสองคนก็คือน้องแก้วหั่นเลิกโรงเรียนเราไปช่วยอั่น พ่อแม่เนาะอัดน้ำอัดน้ำล้างตุกหั่นน่ะล้างตุกเขาเจ้าอัดน้ำตุกใหญ่ๆหั่นน่ะแล้ว อ่าน้องเดือนก็ไปนำเนาะบางคลิปน้องเดือนบ่ได้ออกก็ย้อนว่าน้องเดือนหันไปช่วยแม่เฒ่าหั่นเสียหญ้าไร่เนาะพี่น้องอันนี้นุ่นก็อ่าแล้วแต่ หลานๆเนาะเพราะว่ามื้อใดที่เขาเจ้าว่างเขาเจ้าก็มา ถ่ายคลิปออกคลิปน้ำนุ่นได้แต่ว่ามื้อเขาเจ้าบ่ว่างนุ่นก็บ่สร้างบ่สร้างบอกได้ว่าให้เน้นแต่ว่ามาเฮ็ดเวียกนำเฮาหั้นนะเพราะว่าเขาเจ้าก็มีเวียกหั้นนะคันว่าเขาเจ้ามีเวียกก็เฮ็ดเวียกของเขาเจ้าโลดมีมื้อใดที่แบบว่างทันแล้วก็อยากมาลิ้นอยากมานะ อยากมาลิ้นอยากมาหยังอยู่เฮือนไอ้นุ่นสิเนาะคือนุ่นเองหั้นนะก็มาได้เนาะแต่ว่าส่วนหลายเขาเจ้ามาหั้นมันช่วงแบบว่าเขาเจ้าว่างแท้ๆนะเป็นวันอาทิตย์วันเสาร์บ่บางเทื่อก็เลิกโรงเรียนละคิดฮอด ก็เลยแบบว่ามาหากันหั้นนะแต่ว่ามื้อใดที่บ่ว่างก็บ่มาก็บ่เป็นหยังเนาะก็ช่วยเวียกพ่อแม่แด่หั้นนะประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวใกล้ๆสิฮอดห้วยแล้วตามทางที่เฮามาเนี่ยก็จะเป็นสวนมันสำปะหลังเนาะมันต้นพี่น้อง <laughs> ประมาณเดือนหนึงเนาะเขาเจ้าก็จะเริ่มขุดเนาะของเฮาก็คือกันก็ยังบ่ได้ขุดเนาะมีแต่ว่าเฮาถางทำความสะอาดมันเนาะเฮาย่างมานี่ก็จากเฮือนมานี่ก็บ่ไกลเนาะแต่ว่าเขาเจ้าหากปลูกมันต้นปลูกหยังตามตามทางหั้นนะมันก็บ่ได้เป็นตาย้านเด้พี่น้องนี่ใกล้ๆสิฮอดอัน ห้วยแล้วยินแต่เสียงน้ำเนาะบักแฮงๆเนาะ เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องอ่า ไปเบิ่งเนาะนี่ตามนี้เพิ่นก็ถางเนาะเพราะว่าสิได้มา ต่างอันสาลีต่างหยังหั้นนะช่วงนี้เขาเจ้าฮักสาลีเนาะพี่น้อง โอ้ยน้ำก็บ่ได้ใหญ่หลายเด้นี่ ประมาณนี้เลยเนาะ โอ้ ใส่ดีขนาดเลย นี่ไหมพี่น้อง อ่าน้ำใสเย็นดีขนาดเลยพี่น้องมื้อนี้นะ แต่ว่าปกติอันคนเขาเจ้าน่ะมาอาบน้ำหลายหลายเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ น่าจะมาอาบก่อนแล้วเพราะมันแรงแล้วได้เดี๋ยวนี้มันจะฮอดห้าโมงครึ่งแล้ว เออหากนมา โอ้เย็น ว้าว นี่พี่น้องเขาจะมาซักเครื่องแล้วก็อาบน้ำอยู่บนนี้เลยเพราะว่าบนนี้น้ำจะแห้งเด้โอ้ยนี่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 อาบบนนี้ก็ดีเนาะ บนนี้เลยเพราะว่ามีมังหินน้ำนี่ซักเครื่องกับถูบนนี้ได้เนาะ เดี๋ยวนุ่นกับสิอ่าซักเครื่องก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็จึงสิอาบน้ำเนาะตอนนี้คือเครื่องเขาก็หลายเติบเนาะเต็มคุเลย แล้วก็มีเอ่อ มียาสีฟันแล้วก็อันนั้นเด้เนาะสบู่ เครื่องอาบน้ำของเขา นี่นุ่นก็จะมาวางอีกทีก่อนเนาะ แล้วเขาก็สิมาล้างเครื่องของเขาก่อน โอ้ ส่งติดแป๊บ เพราะว่าผงซักฟอกนะแบบแฟบนะนุ่นนุ่นถอกใส่อยู่คู่เลย เพราะว่านุ่นถอกใส่อยู่คู่เลยเพราะว่าตอนซิมาเมื่อกี้หันแม่นั่น ผงแฟบหันมันมันมันเปียกเนาะพี่น้องมันเปียกแล้วก็ มันอยากแบบว่าเป็นก้อนนะก็เลยบ่ได้เอามาเนาะถอกใส่อยู่นี่ซะ นี่อยู่นี่เลย ง่ายๆโอ้ย เดี๋ยวมันก็ไหล นี่ นุ่นก็สิมาตีแฟบของเฮาเนาะ ซักเครื่องตามนี้เลย โอเคได้อยู่เนาะ โอ้ยสิล่มสิล่ม ซักเครื่องเนาะโอ้ยบ่ได้ซักเครื่องหลายมือเติบแต่ว่า ได้นุ่งแบบประหยัดขนาดพี่น้องมือนึงนุ่งสุดนึงแท้ๆแบบ เครื่องบ่พอใส่เนาะเพราะว่าน้ำบ่ออกหลายมือโพด อ่ามื้อนี้เงียบสงบเลยบ่มีผู้ใดมาอาบน้ำเนาะปกติเฮามาแนวนี้แบบ เขาเจ้าจะเฮ็ดอันแบบ อ่าน้ำแบบ เขาเจ้าเอิ้น อ่า แต่ละบ้านบ้านนู่นนะเขาเจ้าจะ อ่าสมมุติว่ามื้อนี้ปล่อยสายจุนู่นแล้วอีกห้ามื้อแล้วจึงปล่อยเป็นอ่าสายคนอื่นนะแล้วมันก็บ่มีน้ำใส่อะนะคันว่าเฮาบ่มีอุ้งน้ำอุ้งหยังสิเนาะมันก็จะบ่มีน้ำใส่อะนะ ลักษณะเป็นน้ำแบบ อ่า รวมอยู่ในบ้านเนาะเป็นน้ำก๊อกเนาะเวลาเขาไปขุดหรือว่าเขาไปเฮ็ดอันฝายนะเขาไปไปน้ำกันหมดไปไปแต่ละหน่วยนะไปช่วยกันแล้ว บัดเขาเฮ็ดน้ำได้แล้วแล้วบัดนี้เขาก็มาแบ่งกันใส่นะ มันแล้วก็ค่อนข้างยุ่งยากส่วนหลายมันก็จะ มีติดขัดหน่อยนึงเนาะ นี่ โอ้โหน้ำดำขนาดเลย <laughs> พี่น้อง จังซี่แหละเฮาอยู่ อ่าบ้านนอกเนาะส่วนหลายก็เขาเจ้าก็จะมาซักเครื่องรวมทั้งนุ่นนี่แหละมาซักเครื่องแบบนี้เลยแหละมาซักอยู่น้ำห้วยแบบนี้เลยแต่ว่า อ่ามันก็สะอาดดีได้แล้วก็บางคนก็ถามมาเป็นอย่างเคลื่อน คือบ่ใส่ตู้ซักผ้าซักเนาะ บ่มีกับบ่สร้างใส่เนาะพี่น้องส่วนหลายก็บ่ได้ใส่หั่นแหละตั้งแต่กี้มาบ่บ่เคยใส่หั่นนะ ส่วนหลายก็มาซักแบบ นี่น้ำแบบนี้เลยแหละพี่น้อง คันบ่ซักอยู่อันน้ำก๊อกน้ำหยังอยู่อยู่เฮือนบ่อยู่อัน แบบชุมชนนึงจะมีอัน สี่ห้าเฮือนเนาะเขาเจ้าจะใส่น้ำก๊อกบ่อนนึงหั่นนะ ก็จะช่วยกันบัวระบัดรักษาแหละ ถ้าน้ำน้ำบ่ออกอยู่ในอันอยู่บ้านเฮาหั่นเขาเจ้าก็จะมาอาบน้ำแบบนี้เลย มาซักแบบนี้เนาะ สิพอสิพอมีผู้ใดมาใส่ชีวิตนำได้บ่แบบนี้เนาะคือสิ <laughs> คือสิใส่บ่ได้เพราะว่าลำบากเนาะลำบากยอมรับเลย แต่ว่าเฮาเป็นคนที่แบบ อ่าเรื่องเคยตั้งแต่น้อยก็มันก็สิ้นไปเองเนาะมันมันบ่ได้ลำบากสำหรับเฮาดอกแต่ว่าย่านคนอื่นน่ะนะมันสิมาแล้วก็สิว่าลำบาก นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิมาถูแข้วกันเลย ถูแข้วอาบน้ำอยู่นี่เลยเนาะพี่น้อง อ้าว อ่าเดี๋ยวนี้ก็ ถูแข้วแล้วเป็นเทียมห้อยแล้วน้ำเข้าตา เดี๋ยวนุ่นก็ซีไปเปลี่ยนสิ้นเนาะแล้วก็ซีมาอาบน้ำแล้วก็ซีในกับเฮือนเนาะพี่น้องเดี๋ยวซีมาอาบน้ำก่อนน้ำเย็นแห้งเลยพี่น้องเพราะว่าปกติหันอาบอยู่เฮือนหันแบบน้ำเขาโตงปลาไว้เนาะมันก็บ่บอน บ่เย็นหลายนะเพราะว่ามันหลายมือเนาะนี่ตะเวนก็ใกล้ๆสิตกดินแล้วเนาะ นี่พี่น้องตอนนี้คือแบบ เปลี่ยนสิ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ไปอาบน้ำโอ้น้ำเย็นดีขนาดเลย เย็น ใสดีเนาะพี่น้องในไข่ก็เริ่มออกแล้วนี่ เดือนหน้าเดือนหน้าเขาได้มาเก็บไข่แล้ว มันยังสั้นอยู่เก็บก็ได้เสือ นี่ นี่น้องมาล่างหน้าของเขานี่ โอ้โห เย็นดีขนาดเลย ว้าวตัวเนาะ เห็นไข่พวกอะไรโซนได้นอนเดือนหน้าจะได้กินไข่แทนแล้ว โอ้ เย็นเย็นโอ้ รู้สึกว่าอาบแล้วก็ แบบล้างหน้าแบบนี้เนาะ หน้าคือแบบสะอาดเลยนะความเย็นดี แม่จะพอดยามหนาวจะได้นี่คำว่าพอดยามหนาวเลยตัววาเลยแหละ ธรรมชาติแบบอุดมสมบูรณ์หลายนะแล้วมันเฮ็ดให้น้ำเย็นแล้วก็อากาศก็เย็นเย็นไว้เนาะ อากาศก็เริ่มเย็นไว้นะ เอออย่างนั้นก็ ทำไมมันเย็นขนาดนี้ เย็นมากค่ะ โอ้ โห โตใหญ่กว่าคนอาบน้ำ ว้าเย็นดีขนาดเลย โอ้ย นี่มาเป็นบ่ได้แล้วเนาะมันเป็นน้ำน้อยน้อยกว่าตีน โอ้ เย็นขนาดเลย แบบ โอ้ อืม ไปแล้ว สบู่แบบโอ้โห มีฟองเยอะมาก บอลเขามาอาบเนาะเขาบ่อาบคนธรรมดาแล้วพี่น้องมาอาบบนเมียน มีไฟไหม้ มีไฟไหม้ไม่ยังเนาะเพราะว่ามันมีบางทีตั้งให้เขาสบายนะ คนอื่นมันจะคนข้างเลิกแล้วก็มันเป็นอะไรแบบเอ่อนั่นเนาะที่เด็กน้อยมาอาบเนาะเขาก็กัน โยกกันนิดนึงเนาะอุ้ย สบู่ไหล สบู่ไหล โอ้ย เอ๊ อาบน้ำแล้วว้าวเย็นมาก เย็นจังเลย เย็นดีขนาด เย็น เย็นมากมายเลย โดยพี่น้องตอนนี้คือนุ่นก็อาบน้ำแล้วเป็นที่ห้อยแล้วเครื่องเฮาก็ซักแล้วแล้วตอนนี้นุ่นก็ซีได้อ่ากลับเฮือนแล้วเนาะเพราะว่ากะตะเวนสิตกดินแท้ๆแล้วแบบนี้มันมันจิค่ำแล้วก็แบบหนาวเนาะแห้งหนาวขึ้นเพราะว่าอ่าอากาศอยู่บ้านนุ่นค่อนข้างอยากเย็นแล้วตอนหัวแรงก็เย็นตอนเช้าก็เย็นเนาะเพราะว่า มันเป็นธรรมชาติหลายนะอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องแล้วก็ตอนนี้คือนุ่นก็สิได้กลับเฮือนแล้วเนาะก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวนุ่นกลับเฮือนก่อนเด้อบ๊ายบาย